นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิรูปเตสวาโสจะ ปุเบจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังกลมุตตมันติ บัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในมงคลสูตรอันเป็นส่วนแห่งคาถาที่สอง ที่ทุกท่านได้มาประชุมพร้อมกันทั้งในพระอุโบสถหลังนี้ และผู้ที่รับชมผ่านการถ่ายทอดสด ในสื่อต่างๆ ให้ได้รับฟังให้ได้เรียนรู้การทำการเผยแพร่คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นพระพุทธศาสนาและเป็นศาสนาที่อยู่คู่กับคนไทยในประเทศนี้เป็นระยะเวลาร่วมแล้วกว่าพันปี ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจเพื่อจะสดับฟังธรรมเทศนานี้เพื่อให้ประโยชน์และเกื้อกูลและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในอนาคตการในภาวะและความสมบูรณ์ทางสติปัญญาและความประพฤติปฏิบัติเฉพาะตนตลอดต่อไป เนื่องด้วย ในการแสดงพระธรรมเทศนานี้เป็นคาถาที่ต่อเนื่อง ซึ่งรวมอยู่ในมงคลสูตร มงคลสูตรนั้นมีทั้งหมดสิบคาถาซึ่งคาถานี้เป็นคาถาที่สอง ความตอนแรกที่บอกว่าอเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาลปัณฑิตานันจะเสวนาพึงคบบัณฑิต และสุดท้ายก็คือว่า ปูชาจะปูชนียานังคือบูชาบุคคลผู้ควรบูชา สิ่งนี้ก็เป็นการเริ่มต้นว่าเราควรจะคบใครตั้งแต่แรก มันเป็นเหมือนกันการที่เราเปิดประตูบ้านออกมาและเราพบเจอผู้คน แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้พบเจอผู้คนแต่เปิดประตูบ้านหรือลืมตาขึ้นมาพบเจอใครเป็นลำดับแรกก็คือพบตัวตนของตัวเองเป็นลำดับแรก เพราะฉะนั้นตัวของเราจะเป็นเช่นไรเราย่อมรู้ตัวของเราว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว จะเป็นคนพาลหรือเป็นบัณฑิตนั้นอยู่ที่ตัวของเราสิ่งนั้นจึงเป็นคาถาแรกให้บอกว่าคบน่ะคบให้ถูกต้องอย่าไปคบคนชั่วหรือคนพาลคนพาลที่นำไปสู่ความชั่วและคบกับคนดีคบกับสิ่งที่ดีๆฉลาดด้วยสติปัญญาก็คือคบบัณฑิตและเมื่อคบแล้วถูกต้องแล้วหาที่ ฟูมฟักใจหาที่เหมาะสมแล้วก็บูชาบุคคลที่เป็นครู เป็นคนดี เป็นบัณฑิตนั้น และบูชาด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ก็ดังที่กล่าวมาในคาถาแรก ก็เหมือนกับการที่บอกว่าเปิดประตูบ้านหรือเปิดลืมตาขึ้นมาว่าเราจะพบกับสิ่งใด ซึ่งมาในคาถาที่สองที่ว่าปฏิรูปเทสวาโสจะปุเปจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมังที่แปลว่า ความอยู่ในประเทศอันสมควร ความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในกาลก่อน ความตั้งตนไว้ชอบ ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ในคำแรกของบทแรกก็คือว่าปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปประเทศหมายถึงว่าประเทศหรือประเทศที่เหมาะสม การอยู่ในประเทศที่เหมาะสมนั้นเป็นมงคลที่ดีอย่างหนึ่ง ประเทศอันเหมาะสมนั้นคืออะไร ประเทศอันเหมาะสมนั้นคือประเทศที่ในอาณาเขตนั้น จริงๆอาจจะไม่ต้องถึงขนาดว่านี่คือประเทศไทย นี่คือประเทศลาว นี่คือประเทศมาเลเซีย แต่ประเทศนั้นก็เริ่มต้นอยู่ที่อะไร อยู่ที่ครอบครัวของเราใช่หรือไม่ เราอยู่ในขอบเขต อยู่ในสถานที่ที่เป็นเช่นไร สิ่งนั้นให้เรียกว่าประเทศ ปฏิรูปะก็คือสมด้วยตามรูปของตนเอง เหมาะสมกับตนเอง เหมาะสมให้ความสุข ประเทศอันสมควรนั้นจึงบอกว่าคือสถานที่อันสมควรที่ทำให้เราทำอะไร ทำให้เราเกิดความสงบสุข มีสันติ ถ้ามีสันติเราก็จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตนเองได้มากขึ้น ประเทศอันสมควรจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ถ้าพูดถึงสถานการณ์โลก ประเทศอันสมควรก็คือประเทศที่ไม่มีภัยสงครามใช่หรือไม่ ประเทศที่ไม่มีภัยสงครามก็จะเป็นประเทศที่ประชาชนในประชากรในประเทศนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุข แต่ถ้าประเทศประเทศหนึ่งประกอบด้วยภาวะแห่งสงคราม คนต้องมีการแข่งแย่งแน่นอนละภาวะสงคราม นี่ณขณะปัจจุบันเราก็อยู่ใกล้ภาวะที่เรียกว่าสงครามโลกแล้ว ยังมีการกักตุนสินค้า เห็นไหมในประเทศยุโรปหรืออเมริกาก็มีการขาดแคลนสินค้าอย่างมหาศาล หรือในประเทศลาวก็มีการขาดแคลนน้ำมันอย่างมหาศาล เมื่อประเทศนั้นๆมีความขาดแคลน เมื่อความขาดแคลนแต่ความต้องการยังอยู่ในปริมาณเท่าเดิมหรือมากขึ้นก็ไม่ทราบได้ แต่สิ่งนั้นก็ย่อมทำให้คนมีความปรารถนาที่จะเข้าไปแย่งชิง เมื่อเข้าไปแย่งชิง ความที่เขาจะคิดเรื่องศีลธรรมนั้นก็ลดน้อยถอยลง ไม่ต้องพูดถึงกฎหมาย เพราะกฎหมายถ้าไม่คุ้มครอง เขาก็ไม่สน กฎหมายยังไม่สน แล้วศีลธรรมประจำตนจะถือสนอะไรเล่า สิ่งนั้นก็จะทำให้คนมุ่งเข้าไปเพื่อจะไปแข่งแย่ง ภาวะที่เรียกว่าทรัพยากรที่ขาดแคลน เมื่อเข้าไปสู่ภาวะนั้นก็ทำให้คนไม่สามารถที่จะปฏิบัติตนให้อยู่ในทำนองคลองธรรมได้ ศาสนาหรือศีลหรือกฎหมายก็ดูเป็นเพียงแค่เสือกระดาษ เป็นสิ่งที่พูดกันแต่ไม่มีคนปฏิบัติ ประเทศอันสมควรจึงเป็นประเทศที่เหมาะสมกับทำอะไร คือเป็นประเทศที่เหมาะสมที่จะทำให้คนทำชีวิตให้อยู่ในทำนองคลองธรรมได้ ให้ดำรงชีวิตอยู่ในทำนองคลองธรรมได้ ยกตัวอย่าง ถ้าเราอยู่ในบ้านที่มีครอบครัวอบอุ่น มีความสุข มีพ่อแม่ ปู่ย่าตายายอยู่พร้อมกันพร้อมหน้าทั้งครอบครัว และมีคนให้เกียรติเรา มีคนให้ความรู้เรา มีคนให้ความถูกต้องแก่เรา เราจะมีความเป็นสันติ และเราจะมีความพยายามที่จะทำตนให้เป็นคนดี ซึ่งเป็นแบบอย่างตามที่บิดาและมารดาหรือคนในบ้านนั้นสั่งสอน แต่ถ้าตรงกันข้ามเล่า อยู่ในบ้านที่บ้านแตกสาแหรกขาด พ่อแม่แยกกันไปคนละทาง ลูกก็ถูกเลี้ยงโดยคนนี้ที คนนี้ที บางทีก็ถูกเลี้ยงโดยตายาย บางทีก็ถูกเลี้ยงโดยน้าอา ซึ่งไม่มีความอบอุ่น เด็กคนนั้นก็จะมีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ดีได้ยากกว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้าน หรือในครอบครัวที่อบอุ่น สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราสร้างตนให้เป็นคนที่เหมาะสมได้อย่างไร ความที่จะถูกต้องทำนองคลองธรรม ก็คือต้องมีความเชื่อหรือมีความศรัทธาที่ถูกต้อง ความศรัทธาที่ถูกต้องก็คือว่ามีความคิดดีรู้ดีที่จะทำสิ่งที่ดีๆ เกิดในประเทศที่ประเทศนั้นมีพุทธศาสนา เช่นประเทศไทย ก็สามารถทำให้เราฝึกฝนที่จะเรียนรู้สิ่งที่เป็นธรรมะอันสูงส่งนั้นได้ และก็มีความพยายามที่จะตั้งตนไว้ให้เป็นคนดีได้มากขึ้น ประเทศที่เหมาะสมจึงเป็นส่วนส่งเสริมสนับสนุนให้คนทำในสิ่งที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยู่ท่ามกลางทะเลทราย ที่กระติกน้ำข้างตัวก็เริ่มน้อยลง อาหารก็เริ่มไม่มี และทะเลทรายรอบตัวก็เวิ้งว้างไปหมด ถามว่าสิ่งที่เราปรารถนานั้นคืออะไร คือน้ำกับของกินของรับประทานใช่หรือไม่ ความปรารถนาของเราก็มีเพียงแค่นั้น และความปรารถนาที่จะทำดีให้กับคนอื่นล่ะ มันยังมีอยู่ไหม ถ้าคนอยู่ในสังคม หรือในภาวะที่ต้องแย่งชิงเช่นนั้นตลอดเวลา ถ้าเป็นอย่างนั้น คนก็จะไม่มีภาวะที่จะเข้าไปศึกษาพระธรรม อยากจะรู้ว่าตนเองพ้นทุกข์อย่างไร คนอยู่ท่ามกลางทะเลทราย เขาไม่ต้องการรู้หรอก เขาต้องการรู้ว่าใครจะทำให้เขาพ้นทุกข์ด้วยน้ำและอาหารเพียงเท่านั้น แต่ถ้าอีกบุคคลเล่าอยู่ในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ หรือง่ายๆอยู่ในโอเอซิสกลางทะเลทราย ซึ่งมีน้ำสะอาด มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มีเพื่อนฝูงรักใคร่ดูแลกันช่วยเหลือฟูมฟัก และให้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน คนคนนั้นก็จะไม่ไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องจะไม่มีน้ำไม่มีอาหารเพื่อบริโภค ก็จะมองว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไรดีๆให้กับบุคคลข้างๆเรา เอ๊ะ ชีวิตของเรานี้จะไปสู่หนทางที่สงบสันติได้อย่างไร และความพ้นทุกข์อย่างอย่างแท้จริงของชีวิตนี้จะหาได้อย่างไร สิ่งนี้เองอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตรงกับชีวิตของแต่ละบุคคล แต่เป็นข้อเปรียบเทียบที่เป็นฟ้ากับเหว ที่ทำให้เรามองเห็นว่าความอยู่ในประเทศอันสมควรนั้นมีประโยชน์จริง ความอยู่ในประเทศอันสมควรก็คือสิ่งที่เรียกว่ามีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมที่เราจะทำอะไร ที่เราจะทำเพื่อการฝึก ฝึกอันใด ฝึกศีล ฝึกสมาธิและปัญญา ฝึกอย่างง่ายๆก็ได้ด้วยการที่เราอยู่ในประเทศอันสมควร ฝึกศีลอย่างง่ายๆ อาจจะไม่ต้องถึงศีลห้าก็ได้ บางคนอาจจะบอกว่าศีลห้านั้นยากไปก็ได้ แต่ฝึกที่จะทำตามกฎหมายสิ หรือง่ายกว่านั้นอีก ฝึกที่จะทำตามจารีตหรือประเพณีที่อยู่ในสังคมของตน สิ่งนี้เองก็ทุกอย่างก็เป็นพื้นฐานจากการอยู่ร่วมกันที่ไม่เบียดเบียนกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์อยู่ได้ในสังคมด้วยความปกติ นั่นคือศีลใช่หรือไม่ ศีลจึงแปลว่าปกติ ทำอย่างง่ายๆก็คือทำตามทำนองคลองธรรม ทำตามประเพณี ทำตามกฎหมาย ไม่ต้องถึงขนาดศีลก็ได้ แต่ถ้าใครจะฝืนปฏิบัติศีลห้าให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ก็เป็นบุญอันสูงสุดนั่นเอง หรือจะปฏิบัติศีลแปด หรือบวชเป็นพระภิกษุ หรือตั้งตนอยู่ในสมณเพศ ก็ยิ่งเป็นสิ่งเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ตนเองเช่นเดียวกัน และสมณเพศเองถึงแม้อยู่ในประเทศอันสงครามก็อยู่อย่างลำบาก เพราะอย่างหนึ่งพระก็ออกบิณฑบาตไม่ได้ เมื่อพระออกบิณฑบาตไม่ได้ พระภิกษุบิณฑบาตไม่ได้ ก็ไม่สามารถปฏิบัติกิจของตนได้อย่างเหมาะสม ก็ไม่มีคนนำกับข้าวมาให้ ก็จะเกิดทุพพิกภัยคือความขาดแคลน เพราะฉะนั้นภาวะสงครามจึงเป็นภาวะที่ทำให้ขาดพระภิกษุที่ดีๆ ขาดพระภิกษุที่มีความตั้งใจจะทำสิ่งดีๆให้น้อยลง และส่วนสมาธิเล่าก็คือการฝึกตนเองให้มีสติ สติที่จะทำการเข้าใจภาวะความเป็นจริงของตนเอง สติที่จะเรียนรู้และสติที่จะควบคุมความประพฤติของตนเอง สติอย่างง่ายๆก็ไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้ ก็เพียงแต่ว่าหายใจสักเล็กน้อยและรู้ว่าตนเองยังหายใจอยู่ เมื่อตนเองยังหายใจอยู่เป็นอานาปานสติอย่างหยาบๆ ก็จะทำให้ตนเองรู้ว่าตนเองยังยืนอยู่บนโลกนี้ยังไม่ลืมหลงตน ยังมีสติที่จะเดินย่างก้าวด้วยความมั่นคงและความมั่นใจ และแก้ไขปัญหาต่างๆของตนเองได้ และปัญญาอย่างง่ายๆล่ะ ก็รู้ว่าเราควรไม่พึงเข้าไปเบียดเบียนคนอื่น เพราะคนอื่นรอบตัวเราก็มีความต้องการและปรารถนาเช่นเดียวกับเรา และสิ่งใดเล่าเราจะเข้าไปเบียดเบียน เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งตนอยู่ในความชอบ ตั้งตนที่จะไม่เข้าไปเบียดเบียน ตั้งตนที่จะสร้างความดีความปกติสุขให้กับคนอื่น สิ่งนี้จึงรวมเรียกว่าสร้างตนให้มีสันติ และคนที่อยู่ในประเทศอันเหมาะสม ก็จะทำให้สังคมนั้นมีสันติ เมื่อมีสันติก็จะทำสิ่งต่างๆได้ง่าย และเมื่อเราทำสิ่งดีๆ คนในสังคมเห็นสิ่งดีๆ ก็จะทำตามสิ่งที่เราทำนั่นเอง ซึ่งการเลียนแบบนี้ไม่มีความผิดเลย เลียนแบบกันทำความดี เลียนไปเถอะ แต่อย่าเลียนแบบกันทำความชั่ว นั่นแหละคือทางที่เลว เมื่อรู้แล้วว่าสภาพแวดล้อมที่อำนวยดี ปฏิรูปประเทศที่เหมาะสมและอาศัยอยู่ในประเทศที่เหมาะสมนั้น จึงเป็นมงคลอย่างสูงสุด มาคาถามาบทที่สองที่ว่า ปุเพจะกตปุญญาตา ความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในกาลก่อน ความเป็นผู้มีบุญแล้วในกาลก่อน เขาพูดว่าบุญนั้นคืออะไร บุญนั้นคือความดี คือความเหมาะสม ความสบาย ความมีความรอดปลอดโปร่ง เมื่อประเทศที่เหมาะสมแล้ว ก็มันเกิดขึ้นได้จากอะไรที่เราอยู่ในประเทศอันเหมาะสม เช่นอยู่ในประเทศที่มีพุทธศาสนา ก็คือ เกิดมาในที่ที่สบาย เพราะมีสิ่งที่ทำดีแล้ว เป็นหนุนส่งบุญเกื้อหนุนส่งเสริมให้เราได้มาเกิดในที่ที่เหมาะสม ได้มาเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น มีทรัพย์สลิงคาร มีทรัพย์สมบัติพอกินพอใช้ และได้มีบุญที่ได้มาเกิดในประเทศที่สอนเรื่องศีลสมาธิและปัญญาอย่างถูกต้อง ไม่ใช่สอนศาสนาแค่เพียงว่าให้คนเข้าไปสวดมนต์แล้วทุกอย่างจะดีเอง แต่ให้รู้ว่าเหตุแห่งความทุกข์ที่เกิดนี้เกิดจากอะไร และรู้วิธีที่จะแก้ในเหตุนั้นต่างหาก นั่นคือวิธีการถอนรากถอนโคน ทุกข์ที่เกิดขึ้นและทำให้เราเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้ว จึงทำให้เรารู้ว่าเราจะได้ในสิ่งที่นั้น บุญที่ทำไว้แล้วในกาลก่อนในที่นี้ก็เขาก็แนะนำว่าก็คนจะคิดว่าเป็นเรื่องของชาติที่แล้วที่ได้ทำและทำให้หนุนส่งเสริมว่าชาตินี้เกิดมาเป็นชาติที่ดี เกิดมาเป็นชาติที่ดีหรือเป็นชาติที่ไม่ดี สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นความส่งเสริมของบุญที่มาแต่กาลก่อน บุญที่มาในกาลก่อนนั้นก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ทุกคนเป็นเหมือนอย่างเท่าเทียมกัน แต่ก็หนุนตามกรรมตามวาระที่เราได้ทำในอดีตนั่นเอง แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกว่าเราควรที่จะ ต้องประพฤติตน ให้ดี เพราะว่า บุญที่ทำไว้แล้วในกาลก่อน มันไม่จำเป็นต้องเป็นอดีตชาติหรือชาติที่แล้วอย่างเดียว แต่เป็นบุญที่เราที่ทำไว้แล้วในเมื่อวานก็ได้ เพราะสิ่งที่ทำไว้แล้วด้วยความชื่นบานในเมื่อวาน หรือในชั่วโมงที่ผ่านมา ก็หนุนส่งเสริมให้เรารู้ว่าเราจะได้สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่นี้ดีๆอยู่นี้ก็ทำให้เรารู้ว่า เราจะได้ลาภยศสรรเสริญสุขอย่างไร บุญที่ทำไว้แล้วในกาลก่อนจึงเป็นเพียงแค่ ตัวบอกว่าเราจะได้สิ่งที่ดีๆ จริงๆแล้วบุญที่ทำในกาลก่อน ก็คือการที่เราเกิดในปฏิรูปประเทศถูกต้องไหม เกิดในประเทศที่เหมาะสม เกิดในภาวะที่เหมาะสม มีบุญแล้วได้เรียนรู้พุทธศาสนาแล้ว และก็สานต่อนั้น การเกิดในประเทศอันสมควร และอยู่ในประเทศสมควร การมีบุญที่ทำไว้แล้วในกาลก่อน เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นจากอดีต อดีตไม่ใช่เพียงแค่เมื่อชาติที่แล้วแต่เป็นอดีตเมื่อวินาทีที่แล้วนาทีที่แล้วชั่วโมงที่แล้วเมื่อวานอาทิตย์ที่แล้วปีที่แล้ว สิ่งนั้นคืออดีตทั้งนั้น อดีตนั้น ทุกอย่างเป็นไปตามระบบกฎแห่งกรรม ใครทำสิ่งใดแล้วย่อมได้รับผลสิ่งที่ตนเองทำนั้น หว่านพืชเช่นใดย่อมได้พืชผลเช่นนั้น เมื่อเราลงทุนกับอะไรเราก็จะได้ทุนคืนเช่นนั้น จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเรากำหนดและสนับสนุน แต่สิ่งที่สำคัญที่ต่อมากับคาถาบทที่คาถา บทที่สามก็คือว่าอัตตสัมมาปณิธิ อัตตสัมมาปณิธิเนี่ยแปลว่าความตั้งตนไว้ชอบ เรามีอดีตมาเช่นไร แต่ณปัจจุบันเราตั้งตน พยายามฝึกฝนที่จะตั้งตนไว้อย่างไรนั่นต่างหากสำคัญที่สุด เขาบอกแล้วเรามีอดีตที่ดีก็ส่งผลให้เรามีอนาคตที่ดีถูกต้องใช่ไหม เมื่อมีอนาคตที่ดีแล้วเราจะรักษาอนาคตของเราได้เช่นไร ก็รักษาอนาคตของเราได้ด้วยการตั้งตนไว้โดยชอบ ก็คือริเริ่มตั้งตนที่จะปฏิบัติดีในทางพุทธศาสนาท่านก็บอกว่านั่นเองคือสัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบที่ประกอบไปด้วย สิ่งที่เรียกว่าเนกขัมมะคือมีการลดละและประพฤติในธรรมประพฤติในศีล มีการอพยาบาทคือความไม่พยาบาทไม่ผูกโกรธ และสามคือการไม่เข้าไปเบียดเบียนคือเรียกว่าอวิหิงสา คือการไม่เข้าไปเบียดเบียน ความตั้งตนไว้โดยชอบนี้ จึงเป็นสิ่งที่ ทำให้เราฝึกที่จะประพฤติตนหรือริเริ่มที่จะตั้งตน ด้วยความไม่ประมาท คือตั้งตนไว้ด้วยความชอบธรรม ตั้งตนไว้ด้วยความเข้าใจ และประพฤติตนตามศีลสมาธิและปัญญา ก็จะขอยกพุทธศาสนสุภาษิต ในธรรมบทที่ว่าโยจะวัสสสตังชีเว ดุจสีโลอสมาหิโต เอกาหังจีวิตังเสยโย สีละวันตัสสะจายิโนแปลความว่า ก็ผู้ใด เป็นผู้ทุศีล มีจิตอันไม่มั่นคง พึงเป็นอยู่หนึ่งร้อยปี ความเป็นอยู่ของท่านที่มีศีลมีฌานแม้เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของคนผู้นั้น ก็ในคาถาที่ยกมา เชื่อมนี้ก็คือบอกว่า คนเนี่ยจะมีอายุยืนยาวถึงร้อยปี แต่ถ้าคนที่อายุยืนยาวถึงร้อยปีไม่ประพฤติในศีลที่เขาเรียกว่าทุศีล มีจิตใจที่ไม่มั่นคง มีจิตใจไม่มั่นคงก็คือมีไม่มีสมาธินั่นเอง เขาบอกว่าคนที่ไม่มีศีลไม่มีสมาธิ อยู่ร้อยปี ไม่เท่ากับคนที่รู้ว่าตนเองต้องประพฤติในศีลอย่างไร ต้องรู้ว่าตนประพฤติในสมาธิอย่างไร ถ้าคนรู้ว่าศีลและสมาธิมีประโยชน์และปฏิบัตินั้นแม้เพียงวันเดียวหายใจอยู่เพียงแค่วันเดียวก็มีประโยชน์กับคนที่หายใจรดตัวไปเองเป็นถึงตั้งหนึ่งร้อยปี จะอยู่มีอายุกี่ปีก็แล้วแต่ แต่ถ้าอยู่แล้วรู้ว่าสิ่งใดถูกและสิ่งใดผิด การอยู่นั้นก็จะทำให้ตนมีประโยชน์มากกว่า อายุที่ยืนอยู่นั่นเอง อายุที่ยืนจึงไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่ยืนด้วยอายุสมองด้วยอายุสติปัญญาที่ครบถ้วนด้วยศีลและสมาธิ สิ่งนั้นเองจึงเป็นอายุที่แก่ด้วยความสมบูรณ์ อายุที่แก่ด้วยความสมบูรณ์นั้นก็คือการที่เรามี อดีตที่ดี มีประเทศที่ดี มีความ ตั้งตนที่ไว้ที่จะทำสิ่งที่ดีๆการตั้งตนไว้โดยชอบเนี่ยก็คือบอกว่า ทำให้ตนรู้ว่าจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับตน ไม่ได้บุกมุแค่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไร คนบางคนมีอดีตที่ดี อยู่ในประเทศที่ดีสงบสันติ อยู่ใน ครอบครัวที่มีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ไม่เคยมีความพยายามและยังประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความเป็นทุศีล คนผู้นี้เรียกว่าตั้งตนไว้โดยชอบ มีอดีตดี มีบุญที่ทำมาแล้วดีแต่ประมาทณปัจจุบัน สิ่งนั้นก็ไร้ประโยชน์ซึ่งเห็นได้ในสังคมปัจจุบันเยอะแยะมากมายที่เกิดมาในครอบครัวที่ดี มีพ่อแม่หนุนหลังเรียนหนังสือจบเมืองนอกแต่ไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับบ้านเมืองเลย หรือแม้กับจะทำโทษและแสวงหาทรัพย์สมบัติด้วยความโลภและทำให้บ้านเมือง พังพินาศมากขึ้นกว่าเดิมซะอีกแต่คนบางคนกลับอาจจะอยู่ในประเทศที่ไม่เหมาะสม อาจจะมีบุญที่ทำมาแล้วน้อยไปอยู่ในครอบครัวที่ยากจน ก็เป็นผู้แต่ว่าในปัจจุบันเขาตั้งตนไว้โดยชอบด้วยความประพฤติในศีลสมาธิและปัญญาเขาก็สามารถที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์และสามารถจะทำสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งนี้ก็จะทำให้คนนั้นรู้ว่าตนจะเป็นประโยชน์ต่อโลกได้อย่างไร คนผู้ทำนี้จึงเรียกว่าผู้ที่ควรเริ่มต้นที่จะฝึกฝนในกาย วาจา และใจ ฝึกฝนกายก็ฝึกฝนในอินทรียสังวร คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ให้รู้ว่าขณะนี้ตามองเห็นอะไร ขณะนี้รู้ว่าหูได้ยินอะไร จมูกรับรสอะไร จมูกได้กลิ่นอะไร ลิ้นรับรสอะไร สัมผัสด้วยอะไร สิ่งนี้ก็จะทำให้เรามีสติที่จะตั้งตนไว้โดยชอบ และก็ตั้งตนให้เพื่อจะรู้ว่าเราควรจะมีจิตที่สังวรว่าเราจะทำความดีที่เป็นประโยชน์ ดังนั้นคาถาที่สองเนี่ยเขาจึงบอกว่าคนเรามีอดีตมาเช่นไร สิ่งนั้นไม่สำคัญ แต่สำคัญตรงที่ว่ามีเชื้อเพลิง มีจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ถ้าเรามีจุดเริ่มต้นที่ไม่ดี เราจะมีโอกาสที่จะรู้ไหมว่าเราจะตั้งตนไว้โดยชอบ และทำปัจจุบันให้ดีเหมาะสมได้เช่นไร อดีตถึงแม้จะเปลี่ยนไม่ได้ แต่เรารู้ว่าขณะนี้เราจะเปลี่ยนอดีตของเราจากเลวให้ดีได้อย่างไร หรือถ้าดีอยู่แล้วจะรักษาให้สมบูรณ์ได้อย่างไร สิ่งนั้นคือสิ่งที่สำคัญ มงคลสูตรนี้คาถาที่สองจึงเป็นการต่อมาจากคาถาที่หนึ่งว่าเมื่อเราเปิดหน้าต่างเปิดประตูแล้วจะคบจะบูชาจะยกย่องอะไร เมื่อยกย่องแล้วก็รู้ว่าอดีตของตนเอง และกรรมที่ทำมาแล้วของตนเองนั้น ชั่งดูแล้วมีบุญหรือบาปมากกว่ากัน เมื่อรู้ว่ามีบุญมากกว่าก็รักษาสิ่งที่เป็นบุญที่เป็นประโยชน์นั้นไว้ และก็พยายามทำสิ่งที่ยังไม่เคยทำที่เรียนรู้ว่าน่าจะมีผลที่มากกว่าเดิม พยายามฝึกฝนและทำให้เก่งขึ้น ถ้ารู้ว่าสิ่งใดมันชั่วก็ละ ถ้ารู้สิ่งใดกันดีก็รักษาไว้และทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้ก็จะเป็นตัวที่เริ่มต้นว่ามงคลนี้จะทำให้เราพบความสุขและความสุขสวัสดีได้ และทำให้มากๆแต่ถ้าบุคคลยังรู้ว่ามีอดีตที่ไม่ดี และก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร สิ่งนั้นเองต่างหากน่ากลัว เพราะว่าเราไม่รู้นั่นเอง ดังนั้นเมื่อทุกคนในที่นี้ทั้งในการถ่ายทอดสดและในพระอุโบสถ ก็รู้ว่าจะเปิดจะดูจะรับฟังการแสดงธรรม ก็แสดงว่ามีประเทศที่เหมาะสมใช่ไหม เพราะเรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดี เรามีสิ่งที่ดีๆเครื่องอำนวยความสะดวก มีภาวะที่สงบสันติที่จะมานั่งทนฟังเทศน์นานๆได้ แสดงว่าเรามีสันติ เรามีความสงบ เมื่อมีความสงบก็แสดงว่าเราอยู่ในประเทศอันสมควรแล้ว และเรามีบุญที่ทำไว้แล้ว เพราะเรารู้ว่าเราควรจะต้องฟังธรรมบ้างในกาลอันสมควร เมื่อเรามีบุญทำไว้แล้ว และเราฟังธรรมแล้ว สิ่งนั้นเป็นอดีต ก็ทำให้เราได้ฟังธรรมณปัจจุบัน และเมื่อได้ฟังธรรมณปัจจุบัน ก็จงใช้มาเป็นอัตตสัมมาปณิธิ ปณิธิตั้งตนที่จะกระทำตนไว้โดยชอบนั่นเอง เมื่อมีอดีตที่ดีแล้ว ก็จงกระทำปัจจุบันด้วยศีลสมาธิปัญญาอย่างถูกต้อง มงคลจึงเกิดขึ้นกับผู้ที่จะทำตนนั่นเอง สิ่งที่ทำนั้นก็จะทำให้ทุกคนได้รับผลประโยชน์อันสมบูรณ์ มงคลสูตรคาถาที่สองที่เริ่มต้นด้วยความอยู่ในประเทศอันสมควร การมีบุญที่ทำไว้แล้วในกาลก่อน และมีการตั้งตนไว้โดยชอบ โดยการรู้ว่าศีลสมาธิและปัญญามีความสำคัญกับเรา และพยายามตั้งตนไว้ดีๆ สิ่งนั้นจึงเป็นมงคลอันสูงสุด และจะมีคาถาที่สามต่อไปในกาลข้างหน้า คาถามงคลสูตรคาถาที่สองจบลงด้วยเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
พระธรรมเทศนา